เนื้อขาวจั๊วะเลย เนื้อขาวจั๊วะเลย ผลไม้ไทย ทานได้นะคะ ปลอดสารพิษเห็นไหม นี่ค่ะ ก็ ดูลูกไม่ใหญ่แต่ว่าก็กรอบวันไทยทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เพราะว่าเกิดหน้าที่ไม่สมบูรณ์เนาะฝรั่งเขาปลูกในที่นาค่ะ ก็รดน้ำใส่ปุ๋ยนี้ตามธรรมดานี่แหละ ก็จะเป็น ดูลูกไม่ค่อยสวยแต่ก็กรอบนะ กรอบกว่าลูกที่แล้วนะคะ ลูกที่ ขอบคุณเพื่อนมากๆนะคะที่รับชมคลิป ขอบคุณเพื่อนมากๆนะคะที่รับชมคลิป วันนี้ทานฝรั่งกันนะคะ ฝรั่งจิ๋วแต่แจ๋วค่ะลูกไม่ใหญ่ วันไทยทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ อร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆ ฝรั่งแม่ติ๋มเอามาฝากนะคะ ขอบคุณนะคะแม่ติ๋ม ลูกเล็ก บ้านเราก็ปลูกได้ค่ะ ทานฝรั่งทานได้นะคะแต่ก็อร่อยค่ะกรอบอร่อย แล้วทานไปหมดแล้วไอ้ลูกนี้สดๆนะคะ สดๆจากต้นดูเนื้อ มีน้ำข้างใน แทบทุกฤดูกาลนะคะถ้าเราดูแลใส่ใจ ฝรั่งนี่ก็ ปลอดสารพิษนะคะปลูกไว้ในคันนา แทบทุกฤดูกาลนะคะถ้าเราดูแลใส่ใจ ฝรั่งนี่ก็ ปลอดสารพิษนะคะปลูกไว้ในคันนา แทบทุกฤดูกาลนะคะถ้าเราดูแลใส่ใจ ฝรั่งนี่ก็ ปลอดสารพิษนะคะปลูกไว้ในคันนา แล้วทานไปหมดแล้วไอ้ลูกนี้สดๆนะคะ สดๆจากต้นดูเนื้อ มีน้ำข้างใน วันไทยทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้ครูวรรณไทยทาน2 ลูก นี่ลูกที่2เห็นไหม ฝรั่งแม่ติ๋มเอามาฝากนะคะ ขอบคุณนะคะแม่ติ๋ม ลูกเล็กผลไม้ไทย ทานได้นะคะ ปลอดสารพิษเห็นไหม วันไทยทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ผลไม้ไทย ทานได้นะคะ ปลอดสารพิษเห็นไหม ขอบคุณเพื่อนมากๆนะคะที่รับชมคลิป วันนี้ทานฝรั่งกันนะคะ ฝรั่งจิ๋วแต่แจ๋วค่ะลูกไม่ใหญ่ แทบทุกฤดูกาลนะคะถ้าเราดูแลใส่ใจ ฝรั่งนี่ก็ ปลอดสารพิษนะคะปลูกไว้ในคันนา วันไทยทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วทานไปหมดแล้วไอ้ลูกนี้สดๆนะคะ สดๆจากต้นดูเนื้อ มีน้ำข้างใน ดูลูกไม่ค่อยสวยแต่ก็กรอบนะ กรอบกว่าลูกที่แล้วนะคะ ลูกที่ แต่ก็อร่อยค่ะกรอบอร่อย ฝรั่งแม่ติ๋มเอามาฝากนะคะ ขอบคุณนะคะแม่ติ๋ม ลูกเล็ก นี่ค่ะ ก็ ดูลูกไม่ใหญ่แต่ว่าก็กรอบแล้วทานไปหมดแล้วไอ้ลูกนี้สดๆนะคะ สดๆจากต้นดูเนื้อ มีน้ำข้างใน กรอบ นี่ค่ะ ก็ ดูลูกไม่ใหญ่แต่ว่าก็กรอบ ดูลูกไม่ค่อยสวยแต่ก็กรอบนะ กรอบกว่าลูกที่แล้วนะคะ ลูกที่ ผลไม้ไทย ทานได้นะคะ ปลอดสารพิษเห็นไหม ผลไม้ไทย ทานได้นะคะ ปลอดสารพิษเห็นไหม กรอบ ผลวันไทยทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ วันไทยทุกวันเลยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ เป็นผลไม้ที่ทานง่าย กรอบหวาน กรอบ เป็นผลไม้ที่ทานง่าย กรอบหวาน บ้านเราก็ปลูกได้ค่ะ ทานฝรั่งทานได้นะคะ เนื้อขาวจั๊วะเลย ถ้าออกดอกแล้วเนาะลูกประมาณสักหัวโป้มือเนี่ยก็ พอเราเริ่มห่อก็จะประมาณ3 สัปดาห์กว่าๆ ฝรั่งก็จะ เก็บทานได้นะคะ อร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆ ดูลูกไม่ค่อยสวยแต่ก็กรอบนะ กรอบกว่าลูกที่แล้วนะคะ ลูกที่กรอบ ขอบคุณเพื่อนมากๆนะคะ ที่รับชมคลิป เพราะว่าเกิดหน้าที่ไม่สมบูรณ์เนาะฝรั่งเขาปลูกในที่นาค่ะ ก็รดน้ำใส่ปุ๋ยนี้ตามธรรมดานี่แหละ ก็จะเป็น ขอบคุณเพื่อนมากๆนะคะ ที่รับชมคลิป เป็นผลไม้ที่ทานง่าย ก็